วันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่เราได้รับรถมานะครับ วันแรกเราลื้อเละเลยนะวันนี้เราวัดตัดนะครับผมนี่กำลังวัดระดับอยู่นะครับ มันต้องเป็นไปได้นะครับ ผมมั่นใจนะครับผมว่าเป็นไปได้แน่นอนไม่บานปลายนะครับผมนะครับ เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วนะครับ ผมเรามั่นใจว่าเราทำได้แน่นอนครับผมนะครับ สวัสดีครับ อี พี ที่สองนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่เราได้รับรถมานะครับ เมื่อวานวันแรกนะครับ วันแรกเราลื้อเละเลยนะวันนี้เราวัดตัดนะครับผมนี่กำลังวัดระดับอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้แบบวัดแบบวัดแบบระดับจากคันโน้นคันนี้เพื่อจะมาวางใส่กันนะครับใช่ไหมพี่เอก
ใช่ใช่
อันนี้เอาอะไรวันนี้
ก็วันนี้ก็จะตัดตัดอ่าหลังคาออกก่อน
เราจะเอาหลังคาออก
ใช่ครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาหาระดับ หาระดับที่หลัง
ครับผม อ่ะวันนี้เราจะเอาหลังคาออกนะครับแล้วเราจะมาหาระดับนะครับผมนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะครับ มันต้องเป็นไปได้นะครับ ผมมั่นใจนะครับ ผมว่าเป็นไปได้แน่นอนไม่บานปลายนะครับผมนะครับนี่นะครับ มันต้องสำเร็จนะครับผมเรามุ่งมั่นที่จะทำนะครับ แล้วเราเคยทำมาแล้วหนึ่งคันนะครับผม แต่ถึงอาจจะไม่ใช่รุ่นนี้ อาจจะเป็นรุ่นอื่นนะครับ เรามั่นใจว่าเราทำได้นะครับ เราเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาแล้วนะครับ ผมเรามั่นใจว่าเราทำได้แน่นอนครับผมนะครับ จากเครื่องอยู่หน้ามาอยู่ด้านหลังเนี่ยตอนนี้กำลังวัดกันอยู่นะครับ ผมวัดระดับอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะเป็นวันที่สองด้วยนะครับ เราได้รถมาตั้งแต่เมื่อวานก่อน เมื่อวานเราทำรถคันนี้วันแรก วันนี้คือวันที่สองที่เราจะทำรถคันนี้นะครับ ผมนะครับ ตอนนี้วัดระดับอยู่นะครับ เนี่ย อันนี้หลายคนต้องถามว่า ทุกคนต้องถามผมแน่เลยว่า มึงจะเหลือต่อไว้ทำไมอ่ะ
เหลือไว้
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวก็รู้นะครับไว้ทำไมนะครับ เดี๋ยวก็รู้ไว้ทำไม ทำไมไม่ตัดทำไมไม่ตัดถึงตีนเสาอ่าเดี๋ยวทุกคนจะรู้นะครับ ก็หนึ่งเลยเราต้องบอกไว้ก่อนว่า รถคันนี้ไอ้โฟล์คกอล์ฟเนี่ย มันยาวกว่าคันโน้น มันต้องย่อครับผมมันต้องย่อ มันต้องเหลือเสาไว้เพื่อไว้ดามนะครับ เพื่อไว้ดามตอนที่เราจะเชื่อมอีกรอบหนึ่งนะครับ เราต้องเหลือไว้นะครับ ถ้าเราตัดนี่ปุ๊บ แม่งดามยากแล้วนะครับผมอ่านี่ครับตอนนี้กำลังวัดอยู่นะครับ แล้วระยะฐานล้อนะครับสองรุ่นนี้นะครับ เท่ากันนะครับผมไม่เหมือนกันแค่ ต่างกันแค่ความยาวนะครับผมอ่ะ
มีคนถามว่าทำไมไม่ใช้ Beetle มาทำ
เราอยากใช้รุ่นนี้ นะครับผม อ่าหลายคนถามมาใช่ไหมมีคนถามใช่ไหม
ถามว่าทำไมไม่ใช้เต่ามาทำอ่ะ
ทำไมไม่ใช้รถเต่ามาทำ ผมบอกตรงๆเลยว่าทำไมผมถึงไม่ใช้เต่า คนทำมันเยอะแล้วนะครับ ใครๆก็คิดอะไรไม่ออกนะรุ่นนี้มาทำแต่เต่าเต่าเต่านะครับผม แต่คนคิดไม่ออกก็ทำแต่เต่านะครับ แต่เราคิดแตกต่างกับคนอื่นนะครับผมว่าเราจะไม่เอารถเต่า ลองคิดดูนะ รถเต่าสมัยกี่ปีแล้ว หลายคนถามว่าทำไมผมไม่เอารถเต่ามาทำนะครับผม ผมบอกให้ รถเต่าเนี่ยมันเป็นรถที่เก่ามากผมก็ยังไม่เกิดนะครับ แล้วเนี่ยพวกพื้นเนี่ยผมว่ามันต้องมีการผุกันก่อนแน่นอนมีไหม เนี่ยถามช่างผมแต่ละคนเนี่ยเกิดกันหรือยังนะครับ
ผูกไหมพี่เต่า
โอ้ไม่เหลือแล้วครับ
ไม่เหลือแล้ว
เคยทำแล้วผมว่าจนผมสี่สิบกว่าแล้วอ่ะ
อ่า
กินเท่าไหร่อ่ะ
ผมก็สี่สิบกว่า
อ่าสี่สิบกว่าแล้วอ่ะ
นะสี่สิบกว่าแล้วอ่ะ
แล้วเต่าแม่งเกิดก่อนเราอีก
เต่ามันเกิดก่อนผมอ่ะแล้วคิดดูแล้วเหล็กเหล็กมันจะไม่ผุไปหมดเหรอ
ลองมาดูคันนี้ดิ
เหล็ก อ่าลองดูคันนี้ดู
ดูพื้นดิ
ดูพื้นนะครับ
ดูพื้นครับมีมีตรงไหนผุอ่ะ
เนี่ย เนี่ยไม่ผุเลยเห็นไหม
นะ
ดูดิ ดูดิ
แล้วเหล็กเหล็กเนี่ยเป็นรถยุโรป
แข็ง
รถยุโรปด้วย
หนาปึ๊กปึ๊ก
นี่ดูดิ
อ่าหนาปึ๊กปึ๊ก
ยังไม่ผุเลยเห็นไหม
อ่า
ยังสวยๆเนียนๆอยู่เลยเอาถามหน่อยทุกคนเห็นไหมเปิดเปิดเปิดพื้นมาเนี่ยรถเต่าเนี่ยผุไหม ฮะ
ไม่ต้องเปิดหรอก
ผม ผมว่าน้อยคันเนี่ยน้อยมากเลยร้อยในแบบร้อยในสิบคันเลยดีกว่านะครับ
ต้องแบบเจ้าของต้องแบบ
เออ
จอดห้องแอร์อ่ะ
ใช่เจ้าของต้องรักษาดีๆเลยถึงจะไม่ผุนะครับต่อให้ปะผุมานะ ต่อให้ปะผุมาเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องมีส่วนอื่นที่มันผุอีกนะครับแต่เนี้ยพื้นฐานเรามาดีแล้วอ่ะใช่ไหมพื้นฐานเรามาที่แบบว่า สวยแล้วไม่ผุแล้วนะครับแล้วเรามาทำอ่ะผมว่าการที่เกิดการผุอ่ะมันจะยากกว่านะครับผมและอีกอย่างนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่ารถเต่า ใครคิดอะไรไม่ออก จะทำโฟกไอจะทำปอร์เช่แต่ละทีก็ต้องรถเต่านะครับแต่อันนี้เราคิดต่างคิดต่างจากคนอื่นนะครับคนอื่นอาจจะมองเราว่าเฮ้ยมึงทำไม่ได้หรอกไอคนที่เม้นนะครับบอกว่ารถโฟล์กอล์ฟใช่ไหมเคยมีคนเอามาทำแล้ว
ใช่ใช่
ขอดูหน่อยได้ไหมส่งรูปมาให้ดูส่งแชทมาให้ดูหน่อยเราไม่ได้ว่าอะไรนะเราแค่อยากรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเอาโฟล์กอล์ฟมาทำเป็นโฟล์ไอ้มาทำปอร์เช่เก้าหนึ่งนะ อันนี้เราอยากรู้เฉยๆนะครับถ้าคนที่เม้นนะครับบอกว่ามีคนทำแล้ว ขอรูปนะครับผมแล้วก็ขอรายละเอียดด้วยใครเป็นคนทำผมจะไปหาเขาจะไปขอความรู้นะขอปรึกษาพี่พี่ทำอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมอาจจะแบบแชร์ประสบการณ์กันนะผมอ่ะวันนี้ก็เริ่มลุยกันเลยดีกว่าวันนี้เราจะเริ่ม
เนี่ย
ทั้งอย่างวันนี้เราจะทำอะไร
วันนี้จะมาตัดหัวเก่งแล้วพี่
วันอ่ะ ตัดหัวเก่งชุดบนขีดเส้นเรียบร้อยโอเค let's go ลุยกันเลยดีกว่า
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder Where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search, but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
ขอขี้โม้หน่อยนะครับผมอ่ะผมพามาดูครับดูพื้น ให้ดูก่อนดีกว่านะครับ สำหรับพื้นโฟล์กอล์ฟนะครับกับพื้นรถเต่านะครับหลายคนถามว่าทำไมไม่เอารถเต่ามาทำผมบอกเลยว่า โฟล์กเต่าได้ไหมพื้นแบบนี้สภาพแบบนี้ อาจจะมีแหละแต่ผมว่ามันน้อยนะครับ เนี่ยอาจจะมีใช่ไหมลูกรถเต่ามีไหมสภาพแบบเนี้ย ฮะเนี่ยเนี่ยพื้นแบบเนี้ยพื้นแบบเนี้ยพื้นแบบ เหล็กใหม่ๆแบบเนี้ย เหล็กใหม่ๆแบบไม่ผุแบบเนี้ยพื้นมีไหม มีไหมสำหรับรถเต่ามีไหมลูก ฮะมีไหม เออรถเต่าอ่ะหนูเคยเห็นรถเต่าไหม รถเต่าอ่ะ
เคยเห็นแต่เต่า
เต่าอ่ะรู้จักเต่าไหม
เต่าตัวไงวะ
ฮะ อ่ะพื้นรถเต่านะครับผมมันกี่ปีละตั้งแต่ผมยังไม่เกิดนะครับหลายคนบอกว่าทำไมไม่เอารถเต่ามาทำ ผมอยากได้เหล็กที่มันใหม่กว่ารถเต่าครับผมอยากได้เหล็กได้เนื้อเหล็กพวกนี้มันใหม่กว่ารถเต่าแล้วพื้นด้านหลังเนี่ยที่จะวางเครื่องเนี่ยเราสามารถทำได้ไหมพี่เอก
รอดู
เดี๋ยวรอดูเลยดีกว่าเดี๋ยวคอยสิจัดให้ใช่ไหมแม่นหมอ
แล้วโพสทำมาแล้ว
อ่า นะครับผม
ไม่ได้โม้นะครับ
ไม่ได้โม้นะหลายคนคิดว่าแข่งกี่โม้
เดี๋ยวทำให้ดู
เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดูนะครับเนี่ยพื้นใหม่ๆเนี้ยอ่ะผมผมยกตัวอย่างให้ทุกคนดูดีกว่าว่า สำหรับ หลายๆคนเนี่ยแบบว่าอยากจะทำรถทั้งทีอ่ะอยากจะเอารถแบบเหล็กที่มันเก่าๆมาทำ มาทำหรือว่าอยากจะได้เหล็กใหม่ๆมาทำอ่ะผมให้เลือกเอานะครับแต่สำหรับเรานะเราอยากได้เนื้อเหล็กที่มันใหม่ นะ
เอาละลูกค้าไปใช้มันจะได้
มันได้ทนเออมันได้ทน
ทนทาน อยู่เป็นสิบปีร้อยปี
ไม่ใช่คอยมาปะผุปะผุนะ เออแต่สภาพดีๆรถเต่ามันก็มีแหละนะครับแต่เก็บมันไว้ดีกว่าแล้วมันก็หายากด้วยนะครับ
เอาสภาพใหม่ๆมาตัดก็เสียดายอีกนะ
เอาสภาพใหม่ๆสภาพเนื้อดีๆแบบนี้มาตัดก็เสียดายอีกนะครับรถเต่านะครับเราก็เลยคิดว่าเอาโฟล์กอล์ฟไปทำดีกว่า ใช่ไหมลูกเฮ้ย ฟังผมป้าหน่อย นะหนูเคยเห็นรถเต่าไหมลูกรถเต่า อ่ารถเต่านี่นะครับลูกผมก็ยังรู้จักนะรถเต่ารู้จักรถเต่าไหมเต่า
รถเต่าอ่ะที่เวลาเจอแล้วต้องหยิกอ่ะ
อ่ารถเต่านะครับ
เวลาเห็นรถเต่าแล้วต้องหยิกหน่อย
อ่าเห็นรถเต่าต้องหยิกหน่อยหยิกก็ไงร้องไห้ ร้องไห้นี่นี่อ่ะวันนี้เราก็ ผ่าท้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้ให้เห็นท้องรถคันนี้นะครับ หลายคนแบบว่า ชอบบอกจังเลยอ่ะทำไมไม่เอารถเต่ามาทำล่ะโอ้โห ทำไม่ได้หรอกนะครับอะไรประมาณเนี้ยครับยังไม่ทันทำเลยดูถูกกันแล้วโอ้โหเดี๋ยวจะทำให้ดูใช่ไหม เดี๋ยวจะทำให้ดู โอ้โห ยังไม่ได้ทำเลยดูถูกกันแล้วแต่บางคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับผมนะครับเราทีมงานกิจซิ่งนะครับโดยช่างเอกนี่แกนนำผมเลยนี่คนนี้นะอ่ะพี่เอกได้ไหม
เดี๋ยวจัดให้
อ่าเดี๋ยวคอยจัดให้พ่อ
คอยดูคอยดูวิธีการทำ
อ่าเดี๋ยวคอยดูวิธีการทำนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับผมนะครับ เออไม่ได้โม้ นะครับอ่านี่นะครับพื้นรถแบบนี้ อยู่ได้หลายปีแน่นอน ถ้ารถเต่าไปเป็นไงหอยปะผุป่ะ
คอย ปะไปปะมาลามไปเรื่อย
นะ เออปะผุปะไปปะมาไอ้เหี้ยปะตรงนี้แม่งลามตรงโน้นอีกโอ้โห
ปะตรงนี้ปะโผล่ตรงนู้น
อันเนี้ยอันนี้กลัวผุไหม
อุ้ยไม่ต้องผูกใหม่ๆเลย
อยู่ได้นานกว่ารถเต่าไหม
มันไม่มีเชื้อนี่ไม่มีเชื้อเลย
ไม่มีเชื้อไม่มีเชื้อนะไอ้ส่วนที่เราจะต่อเดี๋ยวเราจะ ขัดก่อนแล้วก็พ่นสีนะครับผมอ่ะฝากติดตามกันด้วยนะครับผมก็ รับรีวิวสินค้ารับโปรโมทสินค้านะครับเราถ่ายคลิปทุกสองวันนะครับผมนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองเราได้รถมาวันที่ที่เท่าไหร่วะ
A few moments later.
เราได้รถมาวันที่สิบหกเมื่อวานวันที่สิบเจ็ดเราทำวันแรกวันนี้เราทำวันที่สองใช่ป่ะ
ใช่
นี่วันที่สิบแปดเนี่ยกรกฎาคมป่ะ นะ
กรกฎา
กรกฎาคมวันที่สิบแปดคือเราทำแค่สองวันนะเนี่ยสองวันนะสองวันได้แบบนี้แล้วนะครับผมสองวันได้แบบนี้แล้ว กี่วันถึงจะครอบให้จะโยนก่อน
เดี๋ยวโยนก่อน
โยนก่อนก่อนจะครอบตอนนี้กำลังวัดระยะก่อนเพราะอะไรวะอันเนี้ยมันยาวกว่ารถคันนู้นห้าเซนอย่ามือจับนะลูก ก็รับรีวิวสินค้ารับโปรโมทสินค้านะครับผมนะครับรับสปอนเซอร์นะครับก็เราจะโปรโมทให้ทุกคลิปเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากจะสนับสนุนเราหรือว่าอยากจะให้เรารีวิวสินค้านะครับอย่างเช่นรีวิวสินค้าแบบอันเนี้ยอ่ะเราก็จะบอกสรรพคุณเลยว่าสินค้าชิ้นนี้ใช้ดีแล้วให้เราโปรโมทนะครับฝากอุดหนุนสินค้ากันด้วยผมจะพูดประมาณนี้เลยครับผมทุกคลิปจนสร้างคันนี้เสร็จนะครับผม เราจะรับโปรโมทและรีวิวสินค้าให้นะครับผมนะครับใครที่ว่าสนใจจะให้ผมโปรโมทและรีวิวก็ติดต่อมาได้เลยครับศูนย์ แปด สอง สาม สอง สอง สาม ห้า แปด เก้า ผมกิตเรสซิ่งนะครับฝากช่องด้วยนะครับ KR Thailand นะครับผมรถสร้างโดยฝีมือคนไทย ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ